สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยก็มาสู่การพยากรณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วนะของเดือนสิงหาคมกันนะคะ ของชาวราศีธนูกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่านะขอให้ท่านฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นฟังไว้เพื่อเอาไปวางแผนในการดำเนินชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักโสดและไม่โสดนะในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของการแก้เคล็ดเสริมดวงต่างๆที่อาจารย์อาจจะสอดแทรกไว้ให้ในคลิปด้วยนะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้กำไรได้ประโยชน์ได้ความรู้จากการที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปด้วยนะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังอาจารย์รบกวนท่านกดติดตามไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ยังคงมุ่งมั่นกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การหาความรู้เพิ่มเติม หรือท่านจะสนใจกับเรื่องของการอยากมีบ้าน อยากมีรถเป็นของตัวเองนะคะ หรืออยากจะได้มาเพิ่มด้วยนะ เหมือนกับว่าคนที่มีอยู่แล้วก็อยากได้เพิ่ม คนที่มีรถอยู่แล้วก็อยากจะมีรถเพิ่มอะไรแบบนี้หรือช่วงนี้ก็จะคิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว คิดถึงเรื่องของครอบครัวเป็นหลัก แต่สภาวะจิตใจของท่านเนี่ยอาจจะเหมือนยังคิดคิดอยู่หรืออาจจะวางแผนอยู่กับสิ่งที่อยากจะได้อยากจะมีเพื่อความมั่นคงในชีวิต ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อาจจะคุ้นคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา มีการทบทวนเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา หรือท่านอาจจะได้ไปพบปะพบเจอคนเก่าๆ มิตรสังคมเก่าๆ หรือญาติพี่น้องที่หายไปนานเนี่ยไม่ได้เจอกันอาจจะมีการติดต่อเข้ามา เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันอาจจะมีการติดต่อเข้ามา พบเจอกันนัดเจอกันก็ได้นะ และการที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ก็คือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์นะคะ อยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอีกด้วย แม้ว่านะดวงดาวดวงเนี้ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจะเดินถอยหลังทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเดินพักองศานั่นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะกับท่านมากนัก ชาวลัคนาราศีธนูก็ยังคงได้รับความเมตตา ได้รับความเอ็นดูจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เป็นอย่างดี ก็ขอให้ท่านรู้จักการวางตัวนะคะ ให้เป็นที่รักและเมตตากับผู้หลักผู้ใหญ่ ทางด้านการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์นั่นเอง ยังโคจรนะอยู่ในภพการเงินของท่านอยู่ ยังแสดงถึงความมั่นคงอยู่ แต่ดาวดวงนี้ก็เดินวิปริตอีกก็คือเดินถอยหลังนั่นเอง ทำให้เกิดความผันผวนนะคะ ทางด้านการเงินอยู่บ้าง ท่านยังคงจะต้องเขาเรียกว่า วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีจะลงทุนทำอะไรในระยะนี้เพิ่มเติม อาจารย์ยังไม่แนะนำนะคะ ขอให้ชะลอไว้ก่อนยังไม่เป็นการดีเท่าไหร่ เพราะดาวการเงินของท่านเนี่ย ดาวพระเสาร์โคจรปะทะเล็งกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ศัตรูใหญ่ด้วย ทำให้ท่านอาจจะมีรายจ่ายนะ ไปกับเรื่องภาระหนี้สินบัตรเครดิตนะ หรือถูกทวงหนี้ นะคะ ในสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ไปสร้างไว้ หรือใครที่ไม่ได้ผ่อนชำระมานาน อาจจะมีการมีจดหมายมาทวง หรืออาจจะมีการโทรมาทวง หรืออาจจะมีการทวงถามเกิดขึ้น อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้าง ระยะนี้นะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีเงินน่ะเก็บไว้ไม่ควรให้ใครรู้นะคะ ไม่ควรประกาศมาก ระยะนี้ไม่ควรให้ใครยืมเงิน หรือท่านไม่ควรไปค้ำประกันใครเป็นอันขาดเลยนะ ระวังจะถูกโกงด้วยนะ ระวังจะเจอคนมาคอยขัดลาภท่าน เช่นพอท่านมีโชคเกิดขึ้นก็จะมีคนมาเบียดเบียนท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านมีโชคมีเงินเนี่ย พยายามอย่าประกาศให้ใครรู้นะ ใครที่ทำอาชีพปล่อยเงินกู้ ระวังนะลูกหนี้จะหนีหน้า หายหน้าท่าน หาไม่เจอนะ ตามไม่เจอระยะเนี้ยตัวท่านเองก็ยังไม่ควรจะสร้างหนี้เพิ่มด้วย แต่ในด้านดีนะของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ท่านจะมีโชคจากต่างถิ่นต่างแดนนะ จากต่างประเทศหรือเดินทางไกลแล้วมีโชค หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะเอาโชคเอาลาภมาให้ท่าน แต่เมื่อได้มาแล้วเนี่ยขอให้ท่านรู้จักเก็บนะ วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่าย ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะ จะโคจรเข้าภพศุภะทับกับดาวพระพุธคู่เจรจา คู่ไหวพริบด้วยทำให้ระยะนี้ ชาวลัคนาราศีธนูจะไปติดต่อพูดคุยเจรจาสิ่งใด จะทำให้ท่านมีเครดิตน่าเชื่อถือเป็นอย่างดีมากนะคะ ท่านจะเริ่มมีความสะดวกสบายเข้ามาในชีวิตมากขึ้น บางท่านนะคะ คิดที่อยากเดินทางไกลไปกับครอบครัวไปกับคนรักนะคะ หรือไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ไกลๆ หรือตัวท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เดินทางและมีโชคเข้ามา เดินทางและมีโอกาสดีๆเข้ามา เดินทางแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ท่านใดที่ทำอาชีพค้าขายนะ ในช่วงนี้ก็จะมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วย จะมีลูกค้าหน้าใหม่หน้าเก่าเพิ่มขึ้นมา ลูกค้าเก่าก็ไปแนะนำลูกค้าใหม่ให้ท่าน บางท่านก็อาจจะได้ที่ได้ทางทำมาหากินด้วย แต่บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึง ไปกับเรื่องของบริวารนั่นเอง มีค่าใช้จ่ายจุกจุกจิกจิก หรือใช้จ่ายไปกับเรื่องของกิเลสความอยากได้อยากมีของตัวท่านเองนั่นแหละ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้าเงินเหลือเก็บก็อาจารย์ก็ไม่ว่า ถ้าท่านจะซื้อความสุขให้ตัวเอง แต่ถ้าคุณเนี่ยการเงินไม่ได้เหลือเฟืออะไรก็ต้องบริหารการเงินให้ดีด้วย การเงินของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยโดยรวมแล้วไม่ได้เสียนะคะ แต่อย่าเพิ่งลงทุน นะและระวังตามที่อาจารย์บอกไว้ข้างต้นด้วยท่านก็จะได้ไม่เครียดกับเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนทางด้านการงานนะดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็คือดาวพระพุธนะคะยังโคจรอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคด้วยทำให้การงานในช่วงนี้นับว่าดีมากเลยนะท่านจะได้ทำงานสำคัญงานใหญ่นะคะงานที่มีตำแหน่งหรือกับคนมีที่มีตำแหน่งหรือเป็นงานที่ทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นงานที่นำมาซึ่งความก้าวหน้าและชื่อเสียงให้กับชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างดีเหมาะอย่างยิ่งกับการโปรโมทสินค้านะคะท่านไหนที่มีกิจการเป็นส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงนี้นะโปรโมทสินค้าลงโฆษณาลงสื่อจัดอีเวนต์สินค้าหรือสิ่งที่ท่านทำให้เป็นที่รู้จักนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องรีบเลยนะท่านจะเจอลูกค้าที่ดีในช่วงนี้จะมีลูกค้าแบบมีทุนทรัพย์หนานะคะเข้ามาเป็นลูกค้ารายใหญ่ส่วนทางด้านสายงานอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทหากผลงานของท่านเนี่ยเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าตากรรมการแต่งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะจะเป็นงานเร่งด่วนนะจะเป็นงานแบบถาโถมเข้ามาเพราะฉะนั้นท่านต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีๆนะงานไหนควรทำก่อนนะคะงานไหนควรทำหลังนะคะอย่ามัวแต่ดองงานนะใครจะสมัครงานในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะที่ดีมากเลยนะในวันที่ยี่สิบ สิงหาคมดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดด้วยยิ่งดีเด่นแบบสุดๆเลยนะคะจะมีงานให้ท่านได้รับผิดชอบมากเป็นงานใหญ่เป็นงานมีเกียรตินะคะเป็นงานที่ดีรายได้ค่าตอบแทนก็ดีตามไปด้วยแต่ไม่ว่าจะสายงานไหนก็ตามระวังนะคะงานที่กำลังไปได้ดีนะคะอาจจะสะดุดชะงักลงไปบ้างและจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกให้ต้องแก้ไขบ้างสักนิดหนึ่งนะแต่ท่านจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนทางด้านเจ้าของกิจการนะคะหรืองานที่ทำแล้วมีลูกจ้างลูกน้องเนี่ยระวังนะบริวารเนี่ยจะสร้างปัญหาให้เราต้องรับผิดชอบหรืออยู่ดีๆบริวารก็ชิงลาออกไปเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องวางแผนให้ดีทางด้านสุขภาพนะคะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีสภาวะเจ็บคอระวังอย่ากลั้นปัสสาวะนานนะคะระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือมีการขับถ่ายที่เจ็บนะคะเกี่ยวกับปัสสาวะนะทางด้านความรักนะถือว่าคนโสดเนี่ยความรักดีมากเลยท่านจะได้เจอคนรักคู่ครองเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ดีนะคะเป็นคนที่คิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นคนที่พูดจาตรงๆนะคะแต่ไม่ใช่เป็นคนปากเสียปากร้ายนะแต่จะเป็นคนที่คิดและพูดนะจะตรงกันเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากด้วยนะคะและคู่ครองที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะส่งเสริมท่านเป็นอย่างดีอีกด้วย สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันคู่ครองของท่านเนี่ยจะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างรายได้เป็นหลักอาจจะมีสภาวะขัดใจกันบ้างด้วยความเห็นอาจจะไม่ลงรอยกันแต่ก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะเรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีคุณก็รีบเก็บเกี่ยวเรื่องไหนที่เป็นเรื่องไม่ไม่ดีเนี่ยคุณก็สามารถหลบหลีกได้เรื่องนั้นมันก็จะไม่เกิดนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะโชคดีประสบความสำเร็จในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านอีกเดือนหนึ่งด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้รับประโยชน์โชคดีแล้วก็มีความเฮงความปังเกิดขึ้นและหากท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ได้เลยนะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ